สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาคุยหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยสกอร์ 2-0 นะครับทำให้ทัพช้างศึกของพวกเราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยฐานะแชมป์กลุ่ม ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยยุคมาโน่โพลกิ้งสุดยอดอย่างมากนะครับ ชนะรวด 4 เกมติดต่อกันและเสียไปเพียงแค่ 1 ประตู และก็ยิงได้ถึง 10 ลูกนะครับ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมสุดๆสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยสุดยอดอย่างมากทีมชาติไทยของเรามาโน่โพลกิ้งตัดสินใจเปลี่ยนนักเตะยกชุดให้โอกาสนักเตะที่อยู่บนม้านั่งสำรองลงสนามแบบเต็มที่นะครับ ประตูเนี่ยเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินแนวรับ 4 คนมีสุริยาสิงห์มุ้ยเป็นแบ็กซ้าย แบ็กขวาเป็นทางฝั่งทิสตองโด คู่เซนเตอร์เป็นปวีกับทางฝั่งเอเลียสดอเลาะนะครับ ตรงกลางมีวีระเทพป้อมพันธ์แล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมไปถึงในส่วนของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็มีบดินทร์ผาลาปฐมพลและหน้าเป้าเป็นทางฝั่งของสุประชัยใจเด็ดนะครับ เกมนี้ทีมชาติไทยโชว์เห็นถึงขุมกำลังที่แข็งแกร่ง นักเตะที่มีคุณภาพสูงนะครับ สามารถเอาชนะเจ้าภาพอย่างทีมชาติสิงคโปร์ได้แบบชิวๆ2-0 เรียกได้ว่านักเตะชุดนี้ทีมชาติไทยสอนเชิงนักเตะสิงคโปร์นะครับ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะมีช่วงที่ทีมชาติไทยอาจจะยังปรับตัวกันไม่ได้ แต่ต้องยอมแล้วว่านักเตะชุดนี้แทบไม่เคยเล่นร่วมกันนะครับ แต่พอเริ่มปรับตัวได้ทีมชาติไทยก็ทำได้ดีและครองเกมได้เหนือกว่าสิงคโปร์อย่างมากนะครับ ในช่วงครึ่งแรกต้องชมคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเอเลียสดอเลาะกับปวีเล่นได้ดีอย่างมากนะครับ สกัดทั้งลูกกลางอากาศลูกกับพื้นได้หมด เอเลียสดอเลาะทำประตูได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมาก ขณะที่ทางฝั่งปวีโอ้โห แข็งแกร่งรูปร่างสูงใหญ่และเป็นอนาคตใหม่ของทีมชาติไทยได้ แต่เขาต้องรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วทั้งสองคนเล่นได้แบบนี้เนี่ยทำให้กองหลังทีมชาติไทยมีตัวเลือกมากขึ้นจริงๆนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งตำแหน่งที่โดดเด่นก็คือวีระเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางจอมเทคนิคจากเมืองทอง วันนี้เล่นทีมชาติไทยในแมตช์อย่างเป็นทางการครั้งแรก แต่เล่นไม่เคอะเขิน เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีอย่างมาก นอกจากนี้การจ่ายบอลของวีระเทพป้อมพันธ์นะครับยังโชว์เห็นถึงคลาสฟุตบอลโอ้โห เวลาบอลออกจากเท้าวีระเทพแต่ละครั้งเนี่ยสุดจริงๆนะครับ เกมนี้วีระเทพสัมผัสบอลไป 91 ครั้ง เรียกได้ว่าเยอะมากๆ จ่ายบอลเนี่ยความแม่นยำถึง 90% นะครับ นอกจากนี้ยังมีสเต็ปการเล่น รวมไปถึงจังหวะการกล้ายิงประตู แล้วก็การตัดเกมนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แจ้งเกิดได้ในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์นะครับ โอ้โห ใครจะเชื่อนะครับว่าเล่นเกมแรกในนามทีมชาติไทย และไม่มีคำว่าเกรง ไม่มีคำว่าตื่น แล้วก็เล่นได้อย่างสุดยอดสำหรับเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์นะครับ อีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สำหรับผมเขาเป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่เต็มตัวและสามารถก้าวเป็นตัวหลักได้นะครับทั้ง sense การจ่ายบอลที่ killer pass ให้สุประชัยใจเด็ดไปยิงประตูที่ 2 รวมไปถึงจังหวะการล็อกหลบคู่ต่อสู้ก็ยังคงเนียนตาและก็จังหวะการคิดไวทำไววรชิตเป็นนักเตะที่คิดไวทำไวและทำได้ดีอย่างมากนะครับโดยรวมแล้ววรชิตเกมนี้ก็ยังคงโดดเด่นและทำให้แนวรุกทีมชาติไทยมีตัวเลือกที่ดีเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้สุประชัยใจเด็ดก็ยังคงมีความคมกริบและคอยวิ่งไล่คู่ต่อสู้ได้ตลอดแถมยิงประตูอย่างสุดสวยพร้อมกับท่าเต้นแบบสุดฮานะครับเรียกได้ว่าการที่สุประชัยใจเด็ดยิงประตูได้ในเกมนี้ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นขณะที่นักเตะคนอื่นๆก็ยังคงมีมาตรฐานที่ดีนะครับคริสตองโดถึงแม้ว่าการเปิดบอลของเขาจะไม่ค่อยดีในเกมนี้เปิดไม่ค่อยแม่นแต่เขามีเรื่องของพละกำลังและลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะครับขณะที่สุริยาสิงห์มุ้ยก็มาตรฐานดีที่ต้องปรับอาจจะเป็นบดินทร์ผาลาที่อาจจะเงียบไปหน่อยแต่โดยรวมแล้วเขาก็ทำได้ดีนะครับมีจังหวะ ประตูที่ทีมชาติไทยขึ้นนำก็จากการที่เขายิงฟรีคิกปฐมพลก็มีความขยันทุ่มเทค่อนข้างสูงมากๆส่วนทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับนักเตะคนนี้ผมก็ชอบนะครับบู๊สุดๆจริงๆในเกมนี้เรียกได้ว่าขึ้นสุดลงสุดแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีและอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชมคือมาโน่โพกิ้งนะครับเป็นโค้ชที่เข้าใจนักฟุตบอลไทยและพร้อมให้โอกาสนักฟุตบอลไทยแบบเต็มที่จริงๆนะครับเกมนี้ต้องยกเครดิตให้มาโน่ที่เปลี่ยนนักเตะยกชุดแต่ก็ทำให้เตะเหล่านี้เล่นด้วยกันได้ถึงแม้จะมีเวลาการเก็บตัวฝึกซ้อมไม่นานแต่ทุกคนก็เล่นได้และมาโน่โพกิ้งที่ผมชอบในเกมนี้คือ passion ข้างสนามของเขาเขาเป็นโค้ชที่มี passion สูงมากนะครับนี่แหละเป็นโค้ชที่ทีมชาติไทยต้องการกระตุ้นนักเตะและคอยไปขอความคิดเห็นจากกรรมการว่าจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับ เป็นโค้ชที่ดีเลยผมว่ามี passion สูงจริงๆและเขาได้เรียกได้ว่า ใจนักเตะทีมชาติไทยไปแบบเต็มที่แล้วสำหรับมาโน่โพกิ้งผมว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยก็จะดีขึ้นนะครับขณะที่ตัวสำรองคนอื่นที่ลงมาก็อาจจะยังต้องปรับแต่โดยรวมแล้วทุกคนก็ทำได้ดีนะครับการที่ชนะสิงคโปร์ได้ 2-0 ในเกมนี้ชนะเจ้าภาพได้เนี่ยมันทำให้ทีมชาติไทยมีความมั่นใจอย่างมากขนาด rotation นักเตะแล้วมาเจอกับสิงคโปร์ชุดเต็มเลยอ่ะแบบและเล่นเป็นเจ้าภาพด้วยแต่เราก็ชนะได้แบบชิวๆสอนเชิงไป 2-0 ก็ต้องให้เครดิตนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยทุกคนนะครับแต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับในหลายๆจุดทั้งการเสียบอลที่ง่ายแล้วก็เกือบจะโดนสิงคโปร์ยิงแต่ต้องชมนะครับว่าทุกคนทำได้ดีโดยเฉพาะพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับนี่เป็นผู้รักษาประตูที่มีความเก๋าอย่างมากและวันนี้ต้องชมว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะออกมาปิดมุมได้ดีและคอยสั่งการเพื่อร่วมทีมแล้วก็ออกมาตัดบอลดีศิวรักษ์เทศสูงเนินก็สามารถท้าชิงเบอร์1ทีมชาติไทยกับฉัตรชัยบุตรพรหมได้เลยเรียกได้ว่า ตัวผู้เล่นที่มาโน่ส่งลงมานี่สามารถที่จะเบียดตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ได้แบบสนุกนะครับเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยในชุดชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเรามีนักเตะที่ใช้งานได้ทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องดีอย่างมากมีชุด A กับ A บวก A บวกคือชนาธิปธีรทรธีรศิลป์ธนวัฒน์แล้วก็มี A ทุกคนเรียกว่าสุดยอดอย่างมากเป็น3แต้มที่ทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยมีความสุขและผมก็มีความสุขอย่างมากนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ